ข้างนอกเนี่ยมันจะเจอกับ ปัญหาแรงกดดัน แล้วก็ ต้องต่อสู้กันไป ใช้วิธีการต่างๆกันไป แต่ภายในนั้นนะ มันไม่มีปัญหาใดๆเลย เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปใช้ความกดดันกับตัวเราเอง ในการเจริญสมาธิภาวนา ต้องจำนะลูกนะเนี่ยเพราะว่า เดินทางไปนอกกับภายในมันต่างกันดังกล่าวนั่นแหละ ทีนี้ถ้าเราฝึกกันทุกวันอย่างสม่ำเสมอ ใจมันก็เชื่องมันคุ้น หลับตาปุ๊บใจก็ อยู่ในกลางท้องของเราเลย จะอยู่ในกลางท้องของเรา